สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับใน donzaza อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ก็อยู่กับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Kingdom นะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับพี่อ่านให้นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ถูกก็ไปด่า ก็ไปโมพี่เอาเองนะครับ โอเค จะมาอะไรนักหนา โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลย เงียบสงบสักทีนะครับ โอเคนะครับ มีคนบอกว่าด่านนี้มันยากนักหนานะครับ ผม เคยเล่นนะครับในเซฟ หนึ่ง
หาดาบสีชมพูให้มี ดาบสีชมพูอ่ะไม่ใช่สตาร์วอร์ดาบชมพูอ่ะ
โอเค นะครับ ก็ตอนนี้นะเรามาเล่นกันเลยนะครับ ก็ใช้อันนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่ผ่านนะสามารถทำตามผมได้นะครับ แต่ว่า
ไม่ได้หยิบมา
ก็ไม่รับประกันนะว่าจะผ่าน โอเคนะครับ ที่เหลือก็วางธนู โอเคเงียบสงบทีนะครับ ก็ใครไม่ผ่านนะ สามารถทำตามผมได้นะครับ แต่ไม่รับประกันนะว่าจะผ่าน อยู่แล้ว วางธนูนะ โอเคนะครับ มาทางนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวแมงมุมนะครับ ไม่ต้องบอกนะครับทำไมไม่มีตัวใหม่ขึ้นนะครับ ผมได้ทำการเล่นไปแล้ว เล่นไปแล้วเพื่อทดสอบนะมันยากแค่ไหนนะ เพราะผมลืมด่านด้วยแต่มันก็ยากจริงๆนะ ผมเกือบเอาไม่ผ่านอ่ะ คือเสียหัวใจเป็นหัวใจหนึ่งอ่ะ แล้วก็เฟล โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บเงินนะครับ ไม่ต้องห่วงนะว่าซีรีส์นี้จะจบนะมันจบยากอยู่แล้วครับแต่ ผมไม่รับประกันนะว่า มันจะไม่หยุดนะครับเพราะว่ามันจะหยุดช่วงหนึ่งนะครับ เป็นช่วงพักช่วงๆอ่ะเป็นช่วงใหญ่อ่ะ เอาเป็นแบบโอ้ยไม่รู้ว่าอธิบายยังไงอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ โอเคนะครับ พยายามใช้ดาวตกนะเพื่อจัดการพวกนี้นะ อัปเกรด ถ้ามีเงินนะรีบอัปเกรดไปนะครับ อย่าเสียเวลานะมันเป็นโอกาสนะครับ ตายเรียบเลย เป็นไปได้ไงนี่ ยังอยู่ยาวไกลนะ ไม่ต้องห่วงนะว่าจะอัปเกรดไม่ครบ โอเคมาตรงนี้มาตรงนี้จะได้ร่วมสู้กันนะ ต่อไปนะครับมาตรงไหน จะมาอะไรกันนักหนาเนี่ยโอ้ ก็อย่างที่บอกนะมีบ้านหลังนี้นะแต่ผมจะไม่ใช้นะผมเคยใช้แล้วล่ะแต่ว่ามันเปลืองเงินเกินไปนะผมเลยไม่ใช้นั่นแหละ เหตุผลนะ พวกนี้นะ โอเค มาตรงนี้นะก็รีบอัพตรงนี้ หมามาหมามา มันผ่านลูกน้องของเราไปได้ไหมได้หรอ โอ้ไม่งี้มาตรงนี้อีกแล้วเหรอ โอเคนะครับก็ รู้สึกว่าตอนนี้นะมันจะหลอกล่อให้เราอัปเกรดแต่ตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับเราต้องมาอัปเกรดตรงนี้มั่งนะครับ มันจะเป็นแผนของเกมก็ได้นะครับโอเค นั่นไงครับ ตัวอะไรมั่งนี่ แมงมุมธรรมดาประมาณ20ตัวเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะใช่นะ อัปเกรดไปก่อนครับ โอเคนะครับย้ายอันนี้มาตรงนี้นะครับ จะได้ร่วมกันสู้นะไปเลย ไอ้ตัวนี้เกะกะจริงมาตรงนี้ดีกว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพตรงนี้เนี่ย ครับ
For honor and glory! For the king! Have at thee! Freedom!
มากันเยอะมากเลยฮะ
Reinforce!
โอ้มาสามทางเลยนะมันไม่ดักให้เราเลย จะไหวไหม ไม่ลองไม่รู้นะครับ
Charge!
ไม่ลองไม่รู้นะมาแล้วเลย โอเคนะครับ มาอีกแล้วนะครับ รอดีกว่า โอ้ยไปแล้วนะไม่เป็นไรหรอก เอาตรงนี้ดีกว่า รอเก็บเงินก่อนครับแต่อยากตายแล้วนะมาเลย ตรงนี้นะมาช่วยตรงนี้หน่อยครับ
For honor and glory.
คนสนับสนุนต้องมีคนช่วยนะครับโอเค ใกล้จบแล้ว ทนอีกนิดเดียวนะครับใครไม่ผ่านสามารถทำตามผมได้นะครับผมก็บอกไปแล้วหลายครั้งแล้ว
For the king!
รู้สึกว่าด่านนี้จะไม่ใช่ด่านสุดท้ายนะ ระเบิดไปก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รู้สึกว่ายังไหวนะครับ โอเคนะครับเอามาเลยครับ เอาละครับมีตัวใหม่เข้ามานะครับคือตัวโหยักษ์ใหญ่เลยนะครับ บอกว่าแพ้เพราะไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ผมจะชนะมันให้ดูนะครับ มันจะมาเหรอเบสอย่าเพิ่งพี่ดอกขอถ่ายคลิปก่อน นะครับ ก็พยายามนะครับสกัดไว้ให้อยู่แต่ตรงนี้นะครับพวกตัวใหญ่นะครับ พยายามเลยครับ ตัวเล็กไม่เป็นไรนะครับเราจัดการมันได้แน่นอนนะ
Reinforce!
ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็โหเรื่องมันยังเต็มอยู่เลยนะครับโอ้โหมันไปแล้วนะครับ อะไรมันจะเร็วปานนั้นนะครับ เวีย นี่นะครับ ส่วนใหญ่มันจะโดนธนูนะครับ พยายามเอาข้างหน้าไว้นะครับเพื่อเต็มพร้อม โอเค โอเค พยายามสกัดไว้อยู่แต่ตรงนี้นะครับ พยายามอย่าให้มันไปไหนนะครับ เยี่ยมเลย
ชนะไหมพี่ดอน
โอเคนะครับโอ้โหมันมากเลยนะวันนี้นะ
พี่ดอนครับชนะไหมอะ
โอเคนะก็ใครไม่ผ่านนะสามารถทำตามผมได้นะโอเค
เวฟ ไม่ผ่าน
เออ นะด่านต่อไปนะเป็นด่านยากแล้วนะจะจบแล้วนะนี่วันแล้วนะตัวนี้นะโอเคนะ ก็ เดี๋ยวผมขออัพก่อน อันนี้อัพไม่ได้ อ๋อ
พี่ดอนเอาอะไร อัพอะไรอ่ะ
โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะวันมันมากเลยนะครับก็ อะไรที่จังนะโอเค ซื้อสักหน่อยแล้วกันนะโอเคนะก็สำหรับวันนี้นะ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe อีกด้วยนะโอเคนะบ๊ายบาย